เมล็ดแบบเคลือบค่ะ วันนี้เราจะใช้แบบ ตัว มันจะมี ด้านที่เป็น แหลมๆกับ แหลมๆด้านแหลมกับด้านกลมค่ะนูนๆอย่างนี้นะคะ มองเห็นหรือเปล่า นี่เราก็จะฝั่งที่เป็นแหลมๆลงในรูนะคะ ลงในรูที่กากบาทไว้ค่ะ ก็ เทลงเลยค่ะ ก็ไม่ต้องเอาออกเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะละลายก่อนที่เราจะใส่หมด ก็เอาที่ใส่รูเลยค่ะ ใส่ไม่ต้องลึกนะคะ ครึ่งต่อครึ่งค่ะ ลงให้เมล็ดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ ขึ้นมาครึ่งหนึ่งค่ะ ถ้าลงลึกก็ ผักก็งอกยาก ถ้าไม่ลงก็ แห้งไม่โดนน้ำนะคะ อันนี้ก็เวลาเทลงก็จะเทลงทีละน้อยน้อยค่ะ เพราะว่ามันโดนน้ำที่ฟองน้ำแล้วก็จะละลายเร็ว ถ้าเราใส่ไม่ทันนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเห็นไหม เห็นหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะคะ จะให้ดูใกล้ๆ อันนี้เอา ตัวนี้ให้หมดก่อน เดี๋ยวมัน เมล็ดละลายน้ำค่ะ แป๊บเดียวก็จะละลายนะคะ ถ้าเราใส่ไม่ทัน ถ้าเราเอาออกเยอะ ค่ะก็ <coughs> อันนี้ ก็จะปลูก เพาะ3แผ่นนะคะ ของต้นหนึ่งน้ำตาลมี88ต้น3แผ่นค่ะ ก็มีเพิ่มเผื่อมาด้วยของ เพื่อนๆมีกี่ต้นก็แล้วแต่ว่าจะ โต๊ะปลูกของเพื่อนๆนะคะ มีกี่ต้นก็ลงจำนวนแผ่นจำนวนเพาะเมล็ดตามของเพื่อนๆได้เลยค่ะ นี่ก็ได้บางส่วนแล้วจะพาดูใกล้ๆก้มไม่ได้เอาถาดขึ้นแล้วกัน นี่ค่ะ แล้วก็จะเอา มันก็จะมีรูผ่าครึ่งกากบาทแล้วก็จะเอาใส่ เอาลงไปครึ่งหนึ่งขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาดู นี่ค่ะ อันนี้ก็จะทำเสร็จแล้ว เสร็จเหลือ2ถาด อันนี้ถาดนี้ยังทำไม่เสร็จก็พาเพื่อนทำเมื่อกี้ดูทันหรือเปล่า เดี๋ยวทำให้ดูอีกใกล้ๆ นี่ดูทันกันหรือเปล่าคะ ดูเห็นไหม เดี๋ยวเอากล้องลงก่อน ดู กล้องลงก่อนใกล้ๆเนาะ ไหนล่ะ นี่มันก็จะมีรูอยู่ ใช้มือเดียวเนาะ มีรูกากบาทเราก็ใส่ครึ่งกากบาท แล้วก็ให้มันลงครึ่งหนึ่ง ลงไปในฟองน้ำครึ่งหนึ่ง ขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะคะ เอาฝั่งที่แหลมๆลงค่ะ ของเมล็ด หามาดูไม่เจอมีข้างเดียว ค่ะ ก็ลงไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยค่ะ อันนี้ก็น้ำตาลก็พาทำ เป็นตัวอย่างนะคะ แนวทางแค่นี้นะคะ อันนี้ค่ะ ก็พา เดี๋ยวตัวนี้น้ำตาลก็จะทำต่อให้เสร็จค่ะ อันนี้ ไหน นี่เห็นไหมคะ เพิ่งลงไปก็จะแตกแล้ว แตกตัวแตก เป็นดินเคลือบค่ะ ที่เคลือบเมล็ดไว้ มันก็จะแตกออกมา ตัวนี้มันจะเร่งในการทำให้ ผักงอกเร็วนะคะ อัตราการงอกเร็ว ตัวนี้ก็เป็นแบบไม่เคลือบ นี่เราก็จะลงเมล็ดหนึ่งต่อรูเหมือนกันนะคะ ถ้าเราปลูกแบบนี้ เสร็จแล้ว พอเราลง เมล็ดเสร็จแล้วทำไงต่อ เดี๋ยว วางกล้องก่อน เราลงเมล็ดเสร็จแล้ว อันนี้ของน้ำตาลลงเป็น กรีนโอ๊ตนะคะ มีลงคอสด้วย ลงคอสแล้วก็ เรดโอ๊ก มีอันนี้เป็นกรีนโอ๊กแล้วก็มีลงเรดโอ๊ก เรดโอ๊กกับคอสไม่มากค่ะ ส่วนมากเราจะลง green oak เยอะนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเอากระดาษ A4 มาวางทับเลยค่ะ หนึ่งแผ่น ที่ว่า 96 ช่องมันก็จะพอดีกับ1แผ่นกระดาษ A4 ของเรา แต่ว่ามันมี แถวหนึ่งที่เรา ปลูกเพิ่มมันเกินไป ตัวนี้นะคะ แถวนี้ที่ปลูกเพิ่มนะคะ ที่ว่าเผื่ออัตราการงอกเราไม่เกิด เราก็จะมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ อันสีม่วงๆนี่เป็นเรดโอ๊กนะคะ ออกจากรูแล้ว ปิดไว้ ปูลม เสร็จแล้ว โอ้อย่าเพิ่งล้มสิ เสร็จแล้วเราก็จะเอา กระบอกน้ำนี่นะคะ ปั๊มลมก่อน ปั๊มลมเสร็จแล้วก็มาขีดเลยค่ะ ขีดน้ำ อันนี้กระดาษป้องกันไม่ให้เมล็ดไหลเคลื่อนออกจากรูนะคะ แล้วก็รักษา หน้าเมล็ดไม่แห้งด้วยค่ะ อันนี้ เวลาเราขีดน้ำเมล็ด กระดาษก็จะป้องกันไม่ให้เมล็ดไหลออก จากช่องปลูกเรานะคะ ตัวนี้ก็ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าไปในบ้านนะคะ ไปไว้ในร่ม2 คืน วันนี้ คืนนี้แล้วก็อีกพรุ่งนี้วันหนึ่งแล้วก็อีกคืนหนึ่ง รุ่งเช้า เราก็จะเอาออกไป สู่แสงแดดลำไรลำไรค่ะ ก็จะเอาออกไปที่สวนผักไว้ค่ะ อันนี้น้ำตาลเสร็จแล้วก็จะเอาเข้าไปไว้ในบ้านนะคะ อีก2 คืน ก็จะเอาออก เอากระดาษออกนะคะ แล้วก็เอาไปไว้ที่สวนผักค่ะ แดดลำไรลำไรค่ะ ตัวนี้เราก็จะพรมน้ำเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ค่ะวันนี้ก็ แบ่งปันเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ